สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับสะจืนแล้วก็สวานเช่นเคยเนาะพี่น้อง เบิ่งจากด้านหลังแล้วคือสิฮู้เนาะว่าเฮามาเฮ็ดหยัง <laughs> มื้อนี้เฮามาทางปลาเนาะพี่น้อง ทางปลากับเพชรเพชรสวาน
ถางป่าไง
<laughs> ทางปลาก็มาซื้อปลาให้แม่ยายคันพี่น้องเพราะว่าแม่ยายคันกระเพาะขึ้นแห้งเนาะพี่น้องซักยาก็ยังบ่ลงเนาะกินยาก็บ่ลงเป็นวินพร้อมพี่น้องและพาเขาเจ้า พาเขาเจ้าไปซื้อปลาใหายอยู่ในตลาดพี่น้องแม่ยายคันเพิ่นอยากกินปลาน้องเนาะเพราะว่าเพิ่นกินปลา อ่าที่เขาเจ้าเลี้ยงหัวอาหารกับพริกกระเพาะก็เป็นวินคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ว่าบัดนี้ในตลาดมันบ่มีเนาะมีแต่ปลาเลี้ยงก็เลยออกมาซื้ออันอยู่ในหนองพ่อย่าสวานคือเก่าเนาะพี่น้องพอสวานสิหวานให้เนาะ เฮากะมาทางปลาถาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็รับชมคลิปอ่า หว่านแหทางปลานำกันเนาะพี่น้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่น้อง
อืม
สวานมาแวะกินข้าว <laughs> บ่ได้มาทางไห้ได้มาแวะกินข้าว
อืม อืม กินข้าวแล้วเจอไปทาง
กินข้าวเพียบ่ตัว
กับด็อกเตอร์
แล้วแกงไก่มาเด้อ
อืม
แกงไก่ใส่
ก็แกงไก่กับหม้อน้อยพี่น้อง
ด็อกเตอร์มันหมอ
<laughs>
หมอหน่อยมันบ่ดีก็เอาด็อกเตอร์
เนาะก็อ่าแบบชั้นเก่งๆสูงแล้วเนาะ
อืม
คล้ายๆคือกับอันใบยะนางเลยพี่น้องยองแล้วก็เป็นสีเดียวกับแบบยะนางเลยแต่ว่ามันสีกามเนาะพี่น้อง
เอาก็ใส่ยานางน้ำยาของนาง กับหมอหน่อย
เราลายจ้ะนะ
ผสมกันเป็นด็อกเตอร์
<laughs>
เราลายจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวเลย
เอาละอธิบายให้ฟัง
เอาก็บ่ใส่ยานางมันบ่เขียวเด้มันเหลืองใส่ยานางน้ำมันก็ดีกว่าพ่ออีกเด้
หนังเสียงหัวหัวเขาสิขาใจใจ
โอ้ย
<laughs> เข้าใจเด้ออันนี้มันพอจะหวานเนาะพี่น้อง
อืม
สิทางอยู่บ่ให้สรุป <laughs> หรือว่าจะมากินข้าว กินข้าว เบิ่งจะให้เบิ่งหน้าตาหมอหน่อยพี่น้อง
เขาก่อน
เนาะอันนี้เป็นแกงไก่ร้านเนาะ นี่หมอหน่อยพี่น้องมีอันลูกโดดนำเนาะ
นี่ ด็อกเตอร์ไม่หมอหน่อยด็อกเตอร์
โอ้ย
มาลองทายอยู่มาลองทาย
อ้าวหมอหน่อยมันบ่ดีทำด็อกเตอร์เอ้ด็อกเตอร์
อ่ะด็อกเตอร์กับด็อกเตอร์ ช่ำ มาซื้อปลาให้แม่ยายกันมาล้างให้พร้อมพี่น้อง มันหาหลุ่นปลาน้ำกันเนาะบัดนี้ มื้อนี้สวรรค์บอกอาสาลงเองเนาะให้พ่อเพิ่นลงเอาให้พี่น้องเพิ่นหวานแหเอาเนาะเพราะว่ากลางมองมื้อนะมองมันขาดหลายมันบ่ได้ หลุดน้ำกันเนาะบัดนี้ นักคึกคึก ถ้าหลุดน้ำกันเนาะพี่น้อง ถ้าละหอนยามดีด
ไม่ได้โอ้ยผู้ตีมันสิดี
ลุ้นลุ้นลุ้น เด้ดีแล้วไฟตีมันนั่น ให้พี่น้อง
ดีไม่ได้
หนึ
เด็ก่อยู่
ง สอง
มันดี
สามอุ้ย
ดีไม่ได้
เนี่ย เด้ กี่ต้ม
ป้าละวะนี่
ล้างกี่ต้มมันนี่ เอาเฮียเฮียเฮีย
เอาเลย
บ่ทัน
อืม
อืม
เห็นตู้นี่
เดี๋ยวสามตัว
เลย ที่ถือลายมันออกบ่
ดินไปแล้วตัวหนึ่งยังสาม
เออ
เด้
ปล่อยลงคือเก่า
เดี๋ยวปล่อยได้
ตัวบ่ใหญ่ปล่อยลงคือเก่า
เอามาใส่ไว้แหละเอาหน้ามาใส่
นี่พี่น้อง
ก็เลือกเอาเนาะ
ปล่อยลงคือเก่ามันตัวน้อย
นี่พี่น้องก้มมะเขือเพิ่นนะเขาจะเอิ้นมะเขือพี่บาน
ก็คืน
มะเขือคืนพี่น้องอ้าวคือเป็นสีเหลือง
เด็กมังหนัก
แน่
มังหนักมันกระโปรง
โอ้พี่น้องเต็มโกกอยู่บ่มีคนกินเนาะ แบะก็บ่กินเนาะ คันแบะกินนี่บ่เหลือแล้วเพราะว่าแบะเพิ่นก็หลายๆนะพี่น้อง อันนั้นก็เครือมักน้ำเพิ่นเนาะพี่น้อง แม่ยายคันก็กำลังปลูกเนาะมักน้ำเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิออกหรือบ่ออก อาหวานทดสอบดู
แล้วมากินได้
เฮาเป็นแบะได้เฮานะเป็นสัตว์ที่กินทุกอย่าง <laughs> แม้แต่ดอกหากยางขาวๆอันนี้นะพี่น้องก็กิน <laughs> สวรรค์ก็ต้องกินเพราะว่าเมื่อกี้ทดลองเพียงแล้วเมื่อกี้นะ
ม่วงพี่น้อง
มะม่วงบ่ทันละอันนี้พี่น้องฮากะวิดดอก ปิดกินเลยสวรรค์เฮ็ด อันนี้แม่นโก้มันเครือคืนเนาะพี่น้องเนี่ยเรื่องเออเหอะอยู่เต็มโก๊กเลย เพื่อ ลงมือทางเลยเนาะพี่น้องมันนี้ เออ ปลาทอดไปทางกับปลาชิทากับตัวนี้ตัวแดงตัวแดงนักกว่ากันวะ
ตัวนี้แหละ
ระวังเด้อจะปรับใส่ปรับใส่แล้วนะ ขาดบ่พูด
เออ ค่าพี่อีกแล้วนี่นะ บักใส่ตัวเอง มือกองหักกับบอกขยับนี่แล้วเนาะทำมาพี่
ขยับอยู่ อย่าพาก่อนอย่าพาอย่าพาก่อน
มื้อนี้อากาศเป็นใจเนาะพี่น้อง ซ้ำอาบน้ำมาใหม่ๆเลยเนาะ เพื่อ ทางปลูกมันนะบัดนี้นะ ทางปลูกมันปีหน้าเนาะพี่น้อง ปีนี้นะยังปลูกบ่พอ <laughs> มันยังหลายบ่พอ
แมนเด้อ
ฮะ
อันนี้นะห้องสวรรค์เด้อ
แม่นมา อ๋อห้องสวรรค์
สิปลูกมัน ของพ่อย่าอยู่พุ่นเนาะ
อุ้ยน้ำ ก็ตัวเองซะอือ ปลาลงเลยปลาลงเลย
ท่านที่ได้ก็ไม่หน่อย
เชื่อเชื่อเบิ้ง อุ้ย อุ้ยตกใจเว้ย
มันยัง
อู้ใบไม้มันไหลกี่เบิ้งกู ตกใจเว้ย
ยานี่
รู้มันอย่างแล้วว่า
พันพันชุ่มหน่อยกัน
จะไก่เดียวได้กว่าขาก็ผ่าได้นะ ยังอยู่สภาพเดิมอยู่ปะ แดดร้อนพี่น้องเอาเอานะ เดี๋ยวจังหน่อยเฮาสิให้อ่าเจ้าของสวนหรือว่ามือกลองเฮามาโชว์สเต็ปในการ ทางไฮ่ทางปลาเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เฮามาซอยเฮาก็ต้องทางก่อนเนาะ
วันนี้ที่สวรรค์เนาะพี่น้อง ไปโชว์สเต็ปในการถางป่า ตอนนี้เราอยู่สี่คนเนาะเพราะว่าพ่อแม่สวรรค์ทันละเขามาเนาะพี่น้อง ชุเพิ่นกินข้าวแล้วชุเพิ่นก็อ่าเฮ็ดเวียกชุเพิ่นอยู่เนาะอยู่เถียง ยังบ่ทันเขามาเนาะพี่น้อง เฮาจะเอาเขามาก่อนสี่คน ซึ่งตอนนี้อากาศก็คืออยู่ในห้องแอร์เลยพี่น้อง พากันอากลากแล้ววันนี้ ฮ้อนอยู่บ่เตี้ย
เอาละ
เอ้าหาว่าคืออยู่ในห้องแอร์พี่สิฮ้อน <laughs> เสียนผ้าเบิดทั้งสองเนาะพี่น้อง ขาดอยู่บ่อะ ถามคนทางหลังจ้า สิขาดแล้วสิขาดแล้ว เอ๊ขาดแล้ว ผ่าคว่ำเขาพี่น้องเอ้ย เขาอีหลีเนาะบ่ได้ว่าประสดปุ นี่พี่น้อง เรียนกันเลยเนาะสามคน ถ้าเตียพาน้อยให้เอาลำใหญ่พี่น้อง ระวังเด้ออยู่ไกลกันนะ ซับกันได้ ผู้วานเขาลำใหญ่เขายังขาดก่อนแหละ
ค่ะพวกเขา
พาบ่เขาเปลี่ยนดวงบ่ อะ ผ่าพ้นเบิดคือดวงนะ
แม่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวชนเดี๋ยวนี้อยู่ไหน
อ่ะสู้ๆสิขาดแล้ว อีกสามบาทก็ขาดแล้ว ขาดใจ <laughs> บ่เป็นของใหม่ขาดได้ขาดใจ <laughs> ว่าเลยหัว <laughs> พูดพี่น้อง โอ้ โอ้แดดบดแล้วไว้ไว้ พูนวานลำที่หาได้ทางนั้นน่ะ ทางนี้ลำหนึ่งอยู่
ลำหนึ่งเนี่ยบ่แล้ว
เตียคานไปแล้วพี่น้อง แดดหักกระบดเนาะพี่น้อง เรียบร้อยสวรรค์ขาดไปหนึ่งลำ หลังจากที่คนที่มาทางนำกันขาดไปแล้วหาลำ โก้คืออะไรเนี่ย
จะข้ามมา
กูจะค่ะ
อืม
อันนี้บอกโก้มันก่อมันแก่อยู่นะ
บอ
ฮะ เออนี่
ก็ก็ตามตามนุ่นหินนั่นแหละจะเห็นอยู่บ่ ยุ่งของแกอยู่
โอ้ย
ก็บ่แปลกนะ
ป้าสดจืดเห็นแล้ว เกือบถึงหัวทุกบาท
จ้า ระวังผ้า บ่ผ้าตัด
แต่ตาจำตำนะ
ตามตามบ่
อืม อืม แล้วเพื่อนทำใช่
อ่า เตี้ยลีก อืมเรียบร้อย
เออเออ คิดว่าเอาอยู่ได้
จ้า
คิดว่า
อุ้ยมันคาเครือคาเครือ มื้อนี้ อากาศก็บ่ได้ร้อน และก็บ่ได้เย็น ได้เหือสำอามน้ำเลย อืม อืม
โอ้ย
จ่อขั้นนี้
เออคันคัน
นี่คือกบเลย
ฮะ
เริ่มถือกบแล้ว
อะไรยาวาได้ถือกกอัน
นางเกีย
อุ้ยเก่าอยู่บนมือบุคุมได้ เพื่อนอยู่ชื่อคันนั่นนี่นะ
รู้สึก
ก็ว่าอยู่
นี่
นี่นี่มันแหละ หางปลา
โอ้ เป็นน้ำอาการหอด มุนมัด มันก็เลยคัน
ขั้นเล็บ